กลับมาช่วงนี้ถามพระกุ้งว่า
ครับ
รองเท้าที่พวก artist พวกคนหนุ่มๆผู้ชายไทยนี่ที่ต้องมีคู่หนึ่งเดี๋ยวนี้เป็นรองเท้าอะไร
ถ้าเป็นยี่ห้อเลยนะฮะถ้าเกิดว่าสายผมเนี่ยเด็กเรียนศิลป์ผมเชื่อว่าหนึ่งแบรนด์นี้ต้องซื้อกันอย่างแน่นอนคือรองเท้ายี่ห้อ
ฮะ
Converse
อืมต้องต้องสวมกันไอ้ไอ้แบบหุ้มข้อ
ต้องมี ทั้งหุ้มข้อและทั้งไม่หุ้ม
ดูเป็นคน in trend ใช่ไหมถ้าสวม
ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวนี้เขามีลวดลายต่างๆมากมาย สมัยก่อนเป็นสีสี
แต่เคยเคยทราบไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำขึ้นมาเนี่ยครั้งแรกเมื่อเกือบหนึ่งร้อยปีที่แล้วเนี่ยเขาทำเพื่อเป็นรองเท้ากีฬานะ
เอาเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะรองเท้า Converse ทำมาเพื่ออะไรนะฮะ
เพื่อเล่นบาสเกตบอลเพื่อเล่นกีฬา
ไอ้ยะ
เมื่อสมัยโอ้โห
เล่นบาสเหรอ
เกือบร้อยปีที่แล้ว
โอ้ละอู
นักบาสเกตบอลที่อเมริกาส่วนใหญ่แต่สวมแบบนี้
เออเฮ้ย
แต่ว่าพอมาถึงยุคนี้ เอ็น บี เอ ไม่มีใครสวม Converse อีกแล้ว
นี่ เอ็น บี เอ เลยนะฮะ
เอ็น บี เอ เนี่ยมีแต่
เฮ้ย
Nike กับ Adidas เท่านั้น
สมัยก่อนก็เล่น Converse เล่นกันเลย
Converse นี่แหละแบบนี้เลยล่ะ Converse ทั้งนั้นเลย
เฮ้ย หุ้มข้อเนี่ยนะ
ใช่
ไอ้ยา
รองเท้านี่สร้างขึ้นมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ตอนนั้นก็เป็นรองเท้ากันฝนนะตั้งใจมานะเป็นรองเท้ากันฝนเป็นแบบนี้อ่าเป็นกันฝนแต่พอปี
โอ้โห บูทกันฝน
หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ก็ตัดสินใจมาทำเป็นรองเท้ากีฬา
โอ้โห
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยตั้งใจจะทำกีฬานะแต่ว่าพอมาถึงยุคนี้กลายเป็นรองเท้าแบบนี้ไปแล้ว
ตะกี้คือยุคแรกนะฮะ
ฮะยุคแรก
ทำให้เรารู้ว่าร้อยกว่าปีเนี่ย Converse เนี่ยดีไซน์เดิมมาตลอดเลยครับ
ไม่เคยเปลี่ยน
หนักแน่น
เพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อปี สองพันสิบห้า คือปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
เปลี่ยนนิดหน่อยไม่ได้เปลี่ยนมากหน้าตาถ้าไม่สังเกตให้ดีก็จะไม่เปลี่ยน
เหมือนเดิม
แต่มีลิ้นที่เปลี่ยนไปนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยครับลิ้นเปลี่ยนไปแล้วก็พื้นทำให้นุ่มนวลมากขึ้นถ้าไม่สังเกตมองจากภายนอก
ครับ ครับ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ก็คือเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วอ่ะ
โอ้โห
chuck เทเลอร์นี่คือคนทางซ้ายมือ
ครับ
คือเป็นนักบาสเกตบอลแต่ไม่เก่งมากและต่อมาเป็นเซลล์ของรองเท้า
อืม
Converse
ครับ
ก็ไปเปิดคลินิกสอนแล้วก็ขายไอ้โฆษณาขาย Converse ไปด้วย
อืม
แล้วก็มีส่วนในการร่วมออกแบบรองเท้า Converse ก็เลยได้รับเกียรติเพราะว่าเป็นคนที่สร้างเป็นคนบุกเบิกมาก็มี chuck เทเลอร์
โอ้อยู่บนตราโลโก้ของ Converse
อ่าใช่ไหม Converse All Star แล้วก็มี chuck เทเลอร์
เฮ้ยเดี๋ยวผมไม่ได้สังเกตเลยว่ามีคำว่า Chuck Taylor ต้องกลับไปดูแล้วว่ามีหรือเปล่า
และที่อเมริกาเนี่ยเรียก Chuck ปั๊บก็ทราบว่า Converse
ครับ
เรียกได้สองแบบเรียก Converse ก็ได้เรียก Chuck ก็ได้
อ๋อถ้ามีการเรียก Chuck ก็ได้โอเคโอเคแล้วนี่คืออะไรฮะ
อ่า Chuck
Converse ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นรองเท้าของชาวพัง
เพราะว่าตอนหลังที่สังเกตพวกชาวพังพวกคนรุ่นใหม่พวก artist พวกคนลุยๆเนี่ยต้องสวม Converse นะ
เพราะดีไซน์อันนี้ครับ
นี่ใช่ไหมนี่ใครเนี่ย
พี่ตูนฮะ
นี่สวม Converse ใช่ป่ะ
Converse ครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นของ Converse ครับ
ดูหน้าตาไม่เปลี่ยนเลยนะ
หน้าตาของ
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ตูนครับรองเท้า
อ๋อหน้าตารองเท้านะฮะโทษทีฮะผมก็มองหน้าตาพี่ตูนไปเอ่อคือ Converse เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าหลังๆเนี่ยชาวพังมาใส่เยอะเพราะว่าเขาใส่พวกหมุดหมุดเงินเงินหมุดทองทองเข้าไปเยอะ ผมก็ชอบซื้อมาเหมือนกัน
แล้วถ้าพูดถึง Converse ส่วนใหญ่ก็นึกถึงรองเท้าหุ้มข้อ
ครับผม
แต่ตอนหลังเนี่ย Converse เขาปรับสไตล์ด้วยนะฮะ
อ่า
นอกจากหุ้มข้อแบบดั้งเดิมแบบ original แล้วก็มีสไตล์ออกฟอร์ดก็คือเนี่ยครับ
ครับ หุ้มส้น
อารองเท้าไม่ใช่หุ้มข้อสั้นลงไป
อ๋อ นะฮะอย่างนี้ก็ใส่กันเยอะครับขายดีฮะ
และเพื่อเห็นว่าที่สหรัฐอเมริกานั้น ถ้าพูดถึง Converse นั้นหมายถึงรองเท้าเล่นกีฬาดูหนังเรื่องนี้ครับร็อกกี้ใช่ไหมฮะ
ร็อกกี้ฮะซิลเวสเตอร์สตาโลน
อ่านี่เป็นหนังเรื่องแรกที่ทำให้ร็อกกี้นั้นดังเหลือเกิน
ครับ
พระเอกเป็นนักมวย
ครับ
และดูครับสวมรองเท้าตอนที่ออกกำลังกายตอนซ้อมวิ่งตอนเช้าเนี่ย
Converse หุ้มข้อสีน้ำเงินจำเพลงเขาได้ฮะ เพลงร็อกกี้ดังมากครับ เพลงร็อกกี้
ทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย
ยังใช้อยู่นะฮะ
ในวงการมวย
ทึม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 เอ๊ะ
นี่เพลงอะไรเนี่ย
เปาจิ้นนี่หว่าโทษโทษเปาเปาจิ้นฮะคนละคนละอันกัน